สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน เมื่อพวกเขาได้เห็นเกมกระชับมิตร ที่ทีมชาติไทยสามารถชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานไป 1-0 ซึ่งในเกมนี้เป็นการแข่งขันกระชับมิตรในช่วงฟีฟ่าเดย์ ถ้าทีมชาติไทยสามารถชนะไปได้ ก็จะได้แต้มฟีฟ่าแรงกิ้งอีกด้วย โดยทีมชาติไทยสามารถทำเกมบุกใส่ทีมเติร์กตลอดทั้งเกม แต่ทีมเติร์กก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นจนถึงนาทีที่ 88 ทีมชาติไทยได้จังหวะสวนกลับและทำประตูได้จากอดิศักดิ์ ไกรษรที่ถูกส่งมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ จบเกมทีมชาติไทยสามารถชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานไปด้วยสกอร์ 1-0 โดยในเกมกระชับมิตรนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะต้องเจอกับทีมชาติบาห์เรน ในวันอังคารที่ 31 พฤษภาคมนี้ เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเกมนี้ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า หลังจากที่ได้เห็นเกมนี้แล้ว มันทำให้ฉันมั่นใจได้เลยว่า ทีมจากอาเซียนในเวลานี้ พวกเราได้พัฒนาเหนือกว่าทีมจากเอเชียกลางมามากแล้ว จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมไทยตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยมีผู้เล่นที่ดีหลายคน พวกเขาได้ใช้นักเตะเหล่านี้ได้ดี เพราะตอนนี้จำเป็นต้องเล่น 2 รายการ ซึ่งทีมไทยมีจำนวนนักเตะมากพอจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้ ยินดีกับทีมไทยด้วย เมื่อทีมไทยและเวียดนามต้องไปต่อสู้กับทีมจากนอกอาเซียน เราจะต้องให้กำลังใจกัน เพราะทีมไทยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฉันชื่นชอบและนับถือจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อชัยชนะของทีมไทยในครั้งนี้นะครับว่า ฉันได้ดูเกมนี้ ทีมไทยไม่ใช่แค่ชนะเติร์กเมนิสถานเท่านั้น พวกเขาทำให้ทีมเติร์กดูตัวเล็กมาก นอกจากนี้นักเตะไทยยังมีการเล่นวันทูได้ดี และการวิ่งทำทางที่ดีอีกด้วย มันเป็นเรื่องที่นักเตะอินโดนีเซียไม่มีจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้ ทีมไทยและเวียดนาม ทั้งสองทีมอยู่ในระดับเอเชีย พวกเขาพัฒนาไปมากแล้ว เราควรเรียนรู้สองประเทศนี้อย่างใกล้ชิดจากกัมพูชา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้เขาได้มีมุมมองคล้ายๆกันนะครับว่า ทีมไทยและเวียดนามควรแยกไปอยู่กับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ พวกเขาแข็งแกร่งเกินจะอยู่ในอาเซียนแล้ว พูดแล้วก็น่าอิจฉาพวกเขาจากเมียนมา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ทีมไทยมีการเล่นที่ดีในเกมนี้ พวกเขาควรจะได้มากกว่า 1 ประตูด้วยซ้ำ แต่การชนะ 1-0 มันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วกับรูปเกมแบบนี้จากมาเลเซีย ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อนักเตะไทยตรงนี้นะครับว่านักเตะไทยที่มีความสามารถมีมากมายจริงๆพวกเขายังมีนักเตะ U23 ที่เป็นทั้งทีมชุดใหญ่และเป็นลูกครึ่งอีกด้วยนอกจากนี้ในเกมนี้ทีมไทยยังขาดชนาธิป สุภโชค ธีราทรพวกเขาสามารถสร้างได้อีก 3-4 ทีมเลยทีเดียวจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อประเทศไทยตรงนี้นะครับว่าประเทศไทยน่าอิจฉาจริงๆพวกเขามีครบทุกด้านกีฬาท่องเที่ยวดาราการเงินอิสระฉันอิจฉาคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้ทีมไทยกำลังเรียกความมั่นใจกลับมาพวกเขาพยายามลืมความพ่ายแพ้ต่อเวียดนามด้วยการเจอกับทีมที่เล็กกว่าแต่นั่นไม่ทำให้ทีมไทยดีกว่าเวียดนามแน่นอนจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อสนามที่ใช้เตะในเกมนี้ว่าในซีเกมแฟนบอลไทยบ่นกันเรื่องสนามของเวียดนามแต่ดูตอนนี้สิพวกเขาให้ทีมชาติชุดใหญ่เล่นในสนามที่ห่วยกว่าแบบนี้มันน่าตลกจริงๆแฟนบอลชาวไทยพวกนี้จากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ถึงแม้ว่าเติร์กเมนิสถานจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรแต่มันก็ถือว่าคุ้มค่าต่อคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งและการเตรียมทีมของไทยที่ต้องเจอกับอุซเบกิสถานจากกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อแฟนบอลชาวไทยตรงนี้นะครับว่าคนไทยชอบดีใจกับการชนะทีมเล็กๆแบบนี้เสมอพวกเขาควรหยุดหลอกตัวเองกันได้แล้วเพราะถ้าต้องออกไปเจอกับทีมที่แข็งแกร่งทีมไทยก็แค่มดตัวเล็กๆจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่าสมาคมฟุตบอลของไทยนั้นฉลาดพวกเขาต้องการสร้างความเชื่อมั่นและในเกมนี้มันส่งผลดีต่อทีมไทยเพราะนี่คือคะแนนที่สำคัญของฟีฟ่าแรงกิ้งจากสิงคโปร์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ในเกมนี้ทีมไทยไม่ได้ใช้นักเตะลูกครึ่งเลยแต่พวกเขาก็มีการเล่นที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าทีมไทยจะใช้ผู้เล่นแบบไหนพวกเขาก็ยังยิ่งใหญ่เสมอพวกเราควรเรียนรู้จากทีมไทยให้มากจากอินโดนีเซีย ชาวอาเซียนคนต่อมาเติร์กเมนิสถานพวกเขาไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรถ้าเปรียบเทียบในอาเซียนลาวและกัมพูชายังดูน่ากลัวกว่าอีกทีมไทยชนะได้แค่ลูกเดียวแถมเล่นในบ้านอีกด้วยมันน่าตลกจริงๆจากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้ทีมไทยกำลังสร้างภาพลวงตาอีกครั้งโดยการนำทีมขนาดเล็กมาแข่งพวกเขาอยากที่จะยิ่งใหญ่เหมือนในอดีตแต่ตอนนี้ทีมไทยไม่มีอะไรแล้วทีมไทยหมดแล้วจริงๆจากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ยินดีกับทีมไทยด้วยในเกมนี้นักเตะเติร์กเมนิสถานนอนกันเยอะเกินไปพวกเขาเล่นบอลกันหนักมากเพราะทีมไทยควรได้มากกว่า1ประตูจากฟิลิปปินส์ ชาวอาเซียนคนต่อมา มันเป็นเกมที่ดีของทีมไทย เพราะนี่เป็นเพียงเกมกระชับมิตรเท่านั้น แต่ก็มีคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งเข้ามาเกี่ยวด้วย สุดท้ายทีมไทยก็สามารถทำได้สำเร็จจากเมียนมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ ฟุตบอลไทยยังคงสวยงาม พวกเขามีผู้เล่นที่หลากหลาย และมีทักษะที่ดี มันจะทำให้ง่ายต่อการใช้งาน แตกต่างกับนักเตะสิงคโปร์ที่มีจำนวนจำกัด หวังว่าพวกเราจะมีแบบทีมไทยในอนาคตจากสิงคโปร์ ชาวอาเซียนคนต่อมา ยินดีกับทีมไทยด้วย มันยังคงเป็นเกมที่ดีของทีมไทย หวังว่าในเกมหน้าที่ต้องเจอกับบาเรน ทีมไทยจะเก็บชัยชนะได้เช่นกัน จากลาว ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อรูปเกมในวันนี้นะครับว่า เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะทีมไทยพยายามบุกตลอดทั้งเกม แต่กว่าจะได้ประตูชัยต้องรอในช่วงก่อนหมดเวลาไม่กี่นาที แต่มันก็ทำให้ทุกอย่างออกมาดีจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า เกมนี้ทีมไทยทำได้ดีกว่าทุกด้าน มันถูกต้องแล้วที่จะเก็บชัยชนะ และทีมไทยจะได้แต้มเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา หลายคนกำลังหัวเราะทีมไทยว่าชนะทีมเล็ก แต่อย่าลืมกันนะว่าพวกเขาแข่งขันในช่วงเวลาฟีฟ่าเดย์ซึ่งแต้มที่ทีมไทยได้ มันจะขยับเข้าใกล้กับเวียดนามในการจัดอันดับฟีฟ่าจากเวียดนาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า เป็นการชนะที่สวยงามของทีมไทย แฟนบอลก็เชียร์กันได้สนุก ถึงแม้ว่าสภาพสนามจะยังไม่ดีเท่าที่ควรจากกัมพูชา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน เมื่อพวกเขาได้เห็นเกมกระชับมิตร ที่ทีมชาติไทยสามารถชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานไปด้วยสกอร์ 1-0 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ